รอยไทยไอเดีย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะ รอยไทยไอเดียจะให้คุณผู้ชมได้มาตามรอยรสชาติอาหารไทยแต่ดั้งเดิมนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำขนมจีนน้ำยา แต่เป็นขนมจีนน้ำยาที่ทำง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้นี่ค่ะ ปลาทูน่าซึ่งเป็นปลากระป๋องนะคะ มีน้ำแกงรอยไทย ซึ่งวันนี้เราจะใช้น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยที่เป็นแกงเผ็ดแดง เราจะมีกระชายสดปั่น แล้วก็ใบมะกรูด วิธีทำก็ง่ายๆนะคะคุณผู้ชม เราก็จะเทน้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยนะคะ เป็นน้ำแกงแกงเผ็ดแดง เมื่อน้ำแกงของเรานะคะเดือดก็จะนำเอากระชายปั่นลงไป เสร็จแล้วเราก็จะนำปลาทูน่าของเราลงไปด้วยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเสริมใบมะกรูดฉีกลงไป คุณผู้ชมปิดไฟแล้วก็ตักใส่ชาม เสร็จแล้วนะคะ น้ำยาปลาทูน่าสดใสมาก เสร็จแล้วคุณผู้ชมก็รับประทานกับขนมจีนนะคะ จัดวางให้สวยงามเก๋ไก๋แบบคนยุคใหม่อย่างเรานะคะ อายุไม่สำคัญค่ะคุณผู้ชม เรายุคใหม่สักอย่าง รับประทานกับไข่ต้ม แล้วก็มีพริกแห้งนะคะ พริกแห้งจะวางไว้บนนี้สัก หน่อยก็ได้นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะได้ขนมจีนเก๋ไก๋สำหรับเรารับประทานแล้วล่ะค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เอาละค่ะ รอยไทยไอเดียของเรานะคะ จะมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์มาให้เราตามรอยรสชาติอาหารไทยแท้ๆ มีไอเดียเก๋ไก๋มาพบกันค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ